อายุ 60 เดือน ทักษะ พูดเล่าได้ว่าทำอะไรเมื่อวานนี้ วันนี้ แนวทางปฏิบัติ 1. ผู้ฝึก พูดคุยกับเด็กเกี่ยวกับกิจกรรมที่เด็กได้ทำในวันนี้ ในช่วงระยะเวลา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นาน
เมื่อกี้ก่อนเข้ามาหาครูหวานน้องทำอะไรมาบ้างนะเล่าให้ครูฟังได้ไหมคะ
หนูไปเล่นบ้านบอลมาค่ะ
เก่งจังเลย
2. ผู้ฝึกถาม วันนี้หรือเมื่อวานนี้ทำอะไรบ้าง ให้เด็กตอบ ถ้าเด็กจำไม่ได้ ผู้ฝึกลำดับเหตุการณ์ในแต่ละวัน เช่น ตื่นนอน อาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน แต่งตัว ทานข้าวไปโรงเรียน เป็นต้น
แล้วเมื่อวานนี้น้องปิ่งปิ๊งทำอะไรมาบ้างคะ เมื่อวานนี้น้องปิ่งปิ๊งตื่นเช้ามา ล้างหน้าแปรงฟันแล้วทำอะไรอีกนะ
กินข้าว
ทานข้าวเสร็จแล้วไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จากนั้นถามให้เด็กตอบ จนเด็กพูดเล่าได้เองว่าทำอะไรบ้าง เมื่อวานนี้ วันนี้ 3. ผู้ฝึกแนะนำให้พ่อแม่ผู้ปกครอง พูดคุยและถามทบทวนถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นทุกวัน
ให้คุณแม่พูดคุยและถามทบทวนถึงสิ่งที่น้องทำในแต่ละวันอย่างเช่นวันนี้น้องไปโรงเรียนได้เรียนวิชาอะไรได้เล่นกับเพื่อนคนไหนทำกิจกรรมอะไรมาบ้างค่ะเพื่อให้เขาได้ฝึกทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันที่บ้านนะคะ ได้ค่ะ ค่ะ